มาย้อนเบิ่งน้องเพลงมือแรกก่อนสิมาเปลี่ยนห้อยใจบั้งไฟแสนมื้อนั้นมาขออยู่วงกับแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ได้ออดิชั่นร้องเพลงให้ฟังแต่ว่าแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังบ่ทันได้รับ จนมื้อนึงนะฮะแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยตามมาที่บ้าน เพื่อสิมาฟังให้แน่ใจอีกที่หนึ่งว่าความตั้งใจของน้องมีจริงบ่ แต่ว่าในใจเพิ่นก็มักเลยล่ะเสียงเนาะ
ได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน
หลังจากนั้นนะฮะ ก็ บอกกับน้องเพลงว่า สิรับไปอยู่วงนำ มื้อนั้นน้องเพลงดีใจนะฮะหลั่งน้ำตาพร้อมกับคุณแม่ของน้องเพลงนะครับ หลังจากนั้นก็ล่ำห้อยใจบั้งไฟแสนก็เกิดขึ้นและก็ดังตั้มตั้มนะครับ ให้หมอลำกลับมาคึกคักกันอีกเทื่อหนึ่ง